ตอนนี้กำลังจะเอา สายรุ้งนะคะ ประดับ สายรุ้งประดับขึ้นไปนะคะ ให้อยู่ตรงกลางระหว่างกระท่อมชมจันทร์แล้วก็ Happy New Year มันจะวางอีเกิ่งกับจิตตาข่อยอยู่ฟังทั้งนี้ เออ นั่นละ ตรงนี้แหละพอดี สุดฟางเลย มนุษย์เรานี้ก็แปลก แล้วเราจะหาความยุ่งยากใส่ตัวเองทำไมล่ะนี่ เพื่ออยากจะสวย ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็อยากจะมีความสดชื่นนะคะ อยากจะมีสีสันแต่งแต้มบ้างเพื่อที่จะให้ มันเป็นอะไรเขาเรียกว่าเทศกาลละเนาะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะ ปีหนึ่งมันก็จะใหม่แค่ครั้งเดียววันที่หนึ่งมกรานั่นแหละนะคะ มันก็จะใหม่แค่วันเดียวก็คือวันขึ้นปีใหม่ จากนั้นมันก็เก่า ถึงวันที่สองมกรามันก็เก่าแล้ว คริสต์มาสก็วันที่ยี่สิบห้าโดยสากลทั่วไปเนาะ แต่ว่าเราก็สามารถประดับไว้ได้ตลอดปีแหละถ้าอยากเอาไว้เนาะ แต่อย่างน้อยวันแรกใช่ไหมคะที่เราเอาขึ้นไปมันก็จะทำให้เรามีความสดชื่นสดใส หัวใจชุ่มฉ่ำด้วยเทศกาลที่บอกว่ามันเป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะ คริสต์มาสมันเป็นเทศกาลแห่งความสุขปีใหม่เองก็เป็นเทศกาลแห่งความฉลองความสุขชื่นชมยินดีเหมือนกันนะคะ เราก็เลยต้องมีการประดับประดาบ้างนิดเล็กน้อยๆนะคะ ขึ้นเลยคุณลุง เออ นั่นแหละ ช่องเดียวกันสิคะ ไม่ไม่ไม่ช่องเดียวกัน โอ้เดียวกันหรือยังเดียวกันหรือยังวะ
ช่องเดียว
ไม่ คนละช่องเนี่ยคุณลุงไล่มาดีๆสิ
หนึ่งสองสามสี่นับไปด้วยปอมมันแม่นบ่น่ะ
ไม่ ห้าค่ะ ห้า ห้าค่ะ อันที่ห้าค่ะ คุณลุง ก็อย่าเถียงคนอื่นสิเขามองดูข้างล่างมัน มันดูชัดได้ชัดกว่า เอาขึ้นมานี่ ชักขึ้นมานี่ เออบ่เป็นหยัง อันนั้นเข้าไปข้างในบ่เป็นหยังไอ้สายลุง แต่ขอให้มันขึ้นไปให้มันซื่อ เอาขึ้นไปให้มันอันนั้น ขึ้นอีกได้บ่ บ่ได้ก็แล้วแต่บ่เป็นหยังคันบ่ได้ก็เอาแค่นั้นแหละ นี่เห็นไหม มันมีมันมีอันขาวๆสอง สองอันนั่นแหละ มันแต้มสีสันให้สายรุ้งอันนี้สวยขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้าไม่มีอันห้อยๆสอง อันสีขาวนั้นสายรุ้งอันนี้ก็จะจืดชืดไปนะคะ มีซันตาคลอสน้อย แล้วก็มีเขาเรียกอะไร ที่ลูกกลมๆตุ๊กตาล้มลุก <laughs> มันเหมือนตุ๊กตาล้มลุก ตุ๊กตาหิมะ ใช่ มันจะเป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ เพราะว่ามันเป็น คริสต์มาสนะคะ ฤดูกาลฤดูหนาวมันจะต้องเป็นตุ๊กตาหิมะสองตัวน้อยๆ สีขาวห้อยต่องแต่ง ทำให้แต้มสีสันให้สายรุ้งสีเขียวนี่สวยขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีซันตาคลอสตอนนี้กำลังหันหลังให้เรานะคะ สีแดงๆอยู่ตรงกลางเดี๋ยวจะให้น้องปอมหันหน้าซันตาคลอสออกมาหน่อย ให้น้องปอมหันหน้าซันตาคลอสออกมาดูโชว์ตัวหน่อยนะคะ ซันตาคลอสแจกของขวัญแล้วนะคะ วันนี้แจกของขวัญแล้วนะคะ พี่ปอยก็ได้ น้องปอมก็ได้ คุณลุงก็ได้นะคะ พี่ตูมก็ได้นะคะ ทุกคนได้ยกเว้นป้าเปียกไม่เอาอะไรนะคะ ยังไม่ได้อะไร หันหน้าซันตาคลอสออกมาหน่อย
เอาเก้าอี้นี่มาหันตัวนี้
อืมน่ะเขาใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์
เนี่ยมันก็มาบังมันต้องเอานั่นขึ้นไปอีกสาย
เอาสายขึ้นอีกไหมหรือยังไง
มันเขาใจกลางเบิ้ง
ของขวัญคริสต์มาส ของป้าก็คือ การได้รีโนเวทสีบ้านใหม่นะคะ แต่มันเสร็จไม่ทันไม่เป็นไร และของขวัญปีใหม่ของป้าก็คือ ซ่อมบ่อน้ำตกนะคะ ซ่อมบ่อน้ำตก ป้าเอา เอาเยอะเอาใหญ่กว่า พวกนี้ ป้าเอาสีบ้านของขวัญคริสต์มาสเป็นสีบ้านสดใสแจ่มแจ๋วเชียว และของขวัญปีใหม่ของป้าก็คือ ทำน้ำตกใหม่นะคะทำบ่อน้ำตกใหม่ น้องปอมเก็บไปหมดเลยลูกขยะเอาไปหมดเนี่ย ไปไปเอาตรงนั้นด้วยนะลูก ที่อยู่สนามหญ้านะ มีเยอะอยู่ นั่นแหละ เอาไปไว้ใช้ประโยชน์อีกเดี๋ยวน้องใหม่จะทำลายล้าง สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ทุกท่าน มีไฟแสงสีด้วย อันนี้นะคะ กระท่อมชมจันทร์ Happy Times นะคะ แล้วก็มีสายรุ้งสีเขียว แล้วก็มีตุ๊กตาหิมะด้วยสองตัว มีซันตาคลอสด้วยนะคะ ซันตาคลอสใจดีนะคะ อยู่ตรงกลาง สวยนะคะ สวยงาม สวยงาม และแล้ว กระท่อมชมจันทร์ Happy Times ก็สว่างไสวประดับไฟนะคะ แล้วก็กับข้อความอวยพรนะคะ ข้อความอวยพร Happy New Year นะคะ สว่างสดใสสวยงามแล้วรับคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas ไม่มีนะคะ ไม่มีตัวหนังสือหาซื้อไม่ได้ ก็อยู่ในใจอวยพรให้กับทุกท่านก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปการตกแต่งประดับประดาของเราในวันนี้ก็คงจะอ่าจังจบไหมไม่รู้ เดี๋ยวอาจจะดูอีกก่อน ดูอีกก่อนนะคะ